สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่จะเริ่มใส่ปุ๋ยเพื่อรับรวงข้าวแล้วนะครับ เป็นข้าวมะลิ 105 นะครับ ส่วนปุ๋ยที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นสูตรเสมอนะครับ ใช้สูตร 15 15 และก็ 15 นะครับ นี่นะครับ ใช้สูตรเสมอ อันนี้ผมก็ใส่ไม่ค่อยเยอะนะครับ เฉลี่ยแล้ว ไร่หนึ่งก็ประมาณ 15 กิโลนะครับ วันนี้ก็โชคดีหน่อยนะครับ แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ น้ำก็ประมาณหัวเข่านะครับ โอ้โห ผู้คุมนี่เนาะ แหม สบายจัง มาช่วยหว่านปุ๋ยแล้ว นาก็มีไม่เยอะนะครับ 5 ไร่นะครับ ก็ใช้ปุ๋ยไปประมาณกระสอบครึ่งนะครับ แต่ละท่านก็ใส่ปุ๋ย สูตรไม่เหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า ดินในแต่ละพื้นที่นะครับเป็นดินแบบไหนนะครับ แต่นาผมจะเป็นดิน ร่วนปนทรายนะครับ ก็ใช้สูตรเสมอ ได้ผลค่อนข้างดีนะครับก็เลยใช้ประจำ ไม่เน้นยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อก็มีมากมายหลายยี่ห้อ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ ลุยข้าวเลยนะ มาช่วยอะไรเนี่ยฮะ แม่ มาช่วยกวน งาน อันนี้ก็เป็นนาวานนะครับ ถ้าจะดำก็คงไม่ไหวนะครับ เราทำคนเดียว ถ้าจ้างเขาก็ต้นทุนก็สูง ก็เลย หว่านเอานะครับ และก็ตัดต้นข้าว ก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะครับ กับ มะลิ105นะครับ โอ้ แดดใช้ได้เลยนะครับ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว หว่านปุ๋ยไม่เหนื่อยหรอก แต่เดินเหนื่อย 5 ไร่นะครับ 5 ไร่หว่านคนเดียว ปุ๋ย 1 กระสอบครึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต หว่านปุ๋ยก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมและก็กด Subscribe นะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ